สวัสดีค่ะณัฐวิกาวาบา พัฒนาการอำเภอบันนังสตาค่ะ
สวัสดีครับ ธนเดช สมบัณฑิต นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบันนังสตาครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางทีวีสพบันนังสตานะครับ และท่านผู้ชมที่รับชมผ่าน Facebook Live ของสพบันนังสตานะครับ วันนี้พบกับเราสองคนนะครับ ส่วนประเด็นข่าวของเราในวันนี้ยังคงมีให้ติดตามกันหลากหลายอย่างเช่นเคยนะครับ
ค่ะก็เรามาฟังกันนะคะว่าโคกหนองนาที่เราพูดถึงกันวันนี้คืออะไรนะคะ โคกหนองนาก็คือการบริหารจัดการพื้นที่นะคะ ซึ่งเหมาะกับพื้นที่การเกษตร เป็นการผสมผสานนะคะ ระหว่างเกษตรทฤษฎีใหม่ ให้เข้ากับภูมิปัญญาของพื้นที่นะคะ หรือตามสภาพภูมิสังคมค่ะ โคกก็คือพื้นที่สูงได้จากดินที่ขุดทำหนองนะคะ ใช้ในการปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างค่ะหนองก็คือแหล่งน้ำนะคะ เพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในยามหน้าแล้งหรือยามที่จำเป็นนะคะ คลองไส้ไก่ก็จะเป็นคลองระบายน้ำรอบพื้นที่แปลงนะคะ ขุดในลักษณะที่เป็นลักษณะคดเคี้ยว เป็นการกระจายน้ำในพื้นที่แปลงนะคะ นาก็จะเป็นการยกคันนาให้สูงและกว้าง รับน้ำยามน้ำท่วมนะคะสำหรับทำนาหรือปลูกพืชอาหารตามคันนาค่ะ ก็เราไปชมแปลงโคกหนองนาพช.บันนังสตาแปลงแรกกันนะคะ โดยนักข่าวภาคสนามคุณอานิตาเจสนิ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอานิตาเจษณีนะคะ พัฒนากรตำบลตลิ่งชันค่ะ วันนี้เราอยู่ในแปลงโคกหนองนาพชนะคะ ซึ่งเป็นแปลงของนายกาลิยาสาแมนะคะ ซึ่งเป็นแปลงพื้นที่ขนาด1ไร่นะคะ หมู่ 13 ตำบลตลิ่งชันอำเภอบันนังสตานะคะ ด้านหลังตาเนี่ยจะเห็นว่าเป็นแปลงโคกหนองนาที่เราได้ดำเนินการเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวตาจะพาไปดูนะคะว่าแปลงที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยจะมีสภาพพื้นที่ยังไงสวยงามขนาดไหนนะคะ เดินตามมาเลยค่ะ อันนี้นะคะแปลงโคกหนองนาของนายซากาลิยานะคะ ก็จะมีพื้นที่ก็คือว่าพื้นที่1ไร่นะคะ จะมี2บ่อก็คือบ่อที่1แล้วก็บ่อที่2แล้วก็มีคลองไส้ไก่นะคะ ซึ่งพื้นที่ก่อนที่จะทำโครงการโคกหนองนาเนี่ยค่ะพื้นที่ที่เนี่ยจะเป็นพื้นที่ว่างเปล่า พอช่วงที่ว่าฤดูฝนเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่ว่ามีน้ำท่วมขังนะคะ แล้วก็มันทำให้เกิดน้ำท่วมขังแล้วเนี่ย พอเราได้เข้าร่วมโครงการเหมือนใบยาได้เข้าร่วมโครงการกับของพชก็คือโครงการโคกหนองนาพชเนี่ยเราก็ได้ปรับพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ว่างเปล่าแล้วก็มีน้ำท่วมขังเนี่ยมาเป็นขุดบ่อให้ใบยาก็คืออย่างที่เห็นเลยว่าค่ะว่ามีบ่อที่1บ่อที่2แล้วก็คลองไส้ไก่ หลังจากการเข้าร่วมโครงการแล้ว พื้นที่เนี่ยก็สามารถใช้ประโยชน์ได้นะคะ อย่างที่บอกว่าพื้นที่บ่อแรกเนี่ยเขาจะปลูกเป็นหญ้านะคะหญ้าเนเปียหรือว่าหญ้าอิสราเอลเพื่อให้เป็นอาหารของวัวแล้วก็แพะนะคะ ส่วนพื้นที่บ่อที่2เนี่ย การใช้พื้นที่ บริเวณโคกเนี่ยจะปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะคะ เพื่อเอาไปขายแล้วก็ได้กำไรนะคะ แล้วก็บ่อเนี่ยจะใช้ในการกักเก็บน้ำแล้วก็เลี้ยงปลานะคะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับเบยานะคะ เจ้าของแปลงก็คือนายซาการิยาสาแมนะคะ หลังจากขุดโคกหนองนาเนี่ยเบยามีความรู้สึกยังไงคะที่ว่าเราได้โครงการโคกหนองนา แล้วก็มีแผนที่จะบริหารจัดการโคกหนองนายังไงบ้างคะ
ก็ภูมิใจที่ได้โครงการ นะครับ คือที่ได้โครงการนี้มันได้หลายอย่างหนึ่งเราได้บ่อปลามาแล้วก็เอาน้ำไปใช้บริโภคด้วย
อ่า อ๋อค่ะ
ไปรด ปลูกผัก
ค่ะแล้วเห็นว่าพอได้โคกแล้วเนี่ยเบยาก็จะปลูกอะไรนะคะมะพร้าวน้ำหอมใช่ไหมคะ
มะพร้าวน้ำหอมอยู่ตรงนี้ครับมะพร้าวน้ำหอมบริเวณโคกนี่ครับมะพร้าวน้ำหอมแล้วก็ยังมีพื้นที่กว้างกว่านี้เยอะ
บริเวณโคกนี้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เหมือนแต่ก่อนเนี่ยพื้นที่ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ที่ว่าเบยาใช้ปลูก แตงโมแตงกวา
แตงโม ครับ
แล้วก็ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ว่ามีน้ำท่วมขังใช่ไหมคะเวลาน้ำมาเนี่ยก็จะมีน้ำท่วมขัง
มีน้ำท่วม
แต่พอเราได้เข้าโครงการโคกหนองนาโมเดลของพชแล้วเนี่ยก็จะมีแปลงตามมาตรฐานของแบบมาตรฐานกรมนะคะ เราก็จะได้มีบ่อสองบ่อเพื่อกันน้ำท่วมที่จะขังนะคะแล้วก็มีการมีโคกเพื่อให้เบยาปลูกมะพร้าวน้ำหอมแล้วก็ปลูกหญ้าเหมือนที่เบยาได้คุยกับตาไว้แล้วใช่ไหมคะว่าเบยาจะปลูกหญ้าบริเวณรอบขอบเพื่อว่ากันดินถล่มใช่ไหมคะหญ้าอะไรบ้างนะคะที่เบยาจะปลูก
มีหญ้าเนเปียและก็หญ้าอิสราเอลสองตัวนะครับที่จะลงตรงนี้
อ๋อคุณสมบัติที่การปลูกหญ้านี่ก็คือป้องกันดิน
หนึ่งได้ป้องกันตลิ่ง เคาะบ่อด้วยนะครับแล้วก็สองได้เลี้ยงแกะ
เลี้ยงแกะ
เลี้ยงวัว
อ๋อเลี้ยงวัวก็คือเป็นอาหารของวัวกับแกะใช่ไหมคะเพราะหญ้าพวกนี้แล้วก็บริเวณโคกนี้เบยาก็จะปลูกมะพร้าวน้ำหอมใช่ไหมคะเพราะว่ามะพร้าวน้ำหอมตอนนี้นี่ขายดีใช่ไหมผู้ชายกินแล้วยังไงนะ
ครับ มะพร้าวน้ำหอม ครับ ถ้าผู้ชายกินแล้วแข็งแรงดี
แข็งแรงนะคะ มีลูกดกเหมือนเบยาหรือเปล่าไม่รู้นะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> โอเค
ใช่ เดี๋ยวนี้มะพร้าวดังมาก
ดังมาก
ดังมาก
แล้วก็ขายแพงด้วยใช่ไหมคะลูกนึงก็หลายบาท
ครับ ขายแพงด้วยครับลูก 25 บาท
ใช่ค่ะ ก็จะทำให้แบยามีรายได้เพิ่มขึ้นจากบริเวณการทำโครงการโคกหนองนานะคะ จากพื้นที่ว่างเปล่าที่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมขัง แล้วก็เป็นที่ดินว่าง พอเราได้ทำโครงการโคกหนองนาโมเดลเนี่ยเราก็จะมีการบริหารจัดการพื้นที่อย่างที่แบยาบอกเลยค่ะ ว่าบริเวณโคกเนี่ยเราก็จะปลูกมะพร้าวน้ำหอม แล้วก็บริเวณขอบริมตลิ่งเนี่ยเราก็จะปลูกหญ้าเพื่อใช้ในการเป็นอาหารในการเลี้ยงสัตว์ไม่ว่าจะเป็นแพะหรือว่าวัวนะคะมะพร้าวก็เอาไปขายได้ก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกนะคะ ค่ะ สุดท้ายแล้วเบยามีความรู้สึกยังไงคะกับโครงการโคกหนองนาเนี่ยรู้สึกดีใจยังไงบ้างคะ
ก็โครงการนี้ดีใจที่ได้โครงการมานะครับ ดีใจมากๆ ที่ไม่ง่ายที่จะได้โครงการนี้มานะครับ ยังมีเพื่อนๆอีกหลายคนที่ติดตามอยู่นะครับโครงการนี้ครับ
ค่ะก็ต่อไปก็ถ้ายังมีโครงการนี้เรื่อยๆเบยาก็จะเป็นคนหาสมาชิกเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ต่อไปเนี่ยที่นี่จะเป็นศูนย์เรียนรู้ของโคกหนองนาของตำบลตลิ่งชันนะคะ เพราะว่าต่อไปเนี่ยพอเวลาชาวบ้านเขาสนใจเขาก็สามารถดูพื้นที่นี้เป็นตัวอย่างใช่ไหมคะเบยาเพราะเบยาเนี่ยก็เป็นเกษตรกรของอำเภอบันนังสตาที่ขยันตาเห็นแล้วว่าขยันมากออก ขยันแล้วก็ ทุกวันเนี่ยทำงานในที่นี่ตลอดเลยแล้วก็เบยาเป็นคนที่เก่งอีกคนนึงนะคะปากับเบยาก็ขอจบการรายงานเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลำดับต่อไปนะครับ ยังมีอีกหนึ่งพื้นที่ที่ได้ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการ พัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักปรัชญาทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาพชนะครับ แปลงของนายมะยานิงอาลีมามะ ก็ติดตามรับชมจากนักข่าวภาคสนามของเรานะครับ คุณสุพรพิษใจแข็งครับ
ค่ะดิฉันสุวรรณพิจใจแข็งค่ะ พัฒนากรผู้ประสานงานตำบลบันนังสตาค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่แปลง โคกหนองนาพช พื้นที่1ไร่ของนายมะยานิงอาลีมามะ ซึ่งพื้นที่แปลงนี้ก่อนหน้าที่จะมีการขุด เป็นโคกหนองนานะคะ มันจะเป็นพื้นที่นาร้าง แล้วก็มีน้ำท่วมขัง สำหรับ ในพื้นที่เนี่ยเรา ขุดออกเป็น2บ่อนะคะ เป็นบ่อเล็กแล้วก็บ่อใหญ่แล้วก็มีคลองไส้ไก่ ซึ่ง ในส่วนนี้นะคะจะเป็นบ่อเล็ก ค่ะสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่บ่อขนาดใหญ่นะคะค่ะสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่สำหรับขุดคลองไส้ไก่นะคะ ซึ่งขุดจากบ่อ1ไปบ่อ2นะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กับนายมยาดิงอาลีมามะซึ่งเป็นเจ้าของแปลงหมู่2นะคะ พื้นที่ตำบลบันนังสตาเรามาฟังความรู้สึกของเจ้าของแปลงนะคะ ว่ารู้สึกยังไงบ้างคะหลังจากที่ว่าเราขุดพื้นที่ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะ
ก็สบายดีสบายใจก่อนจากนั้นแหละผมมันยานไม่ได้ขุดก็โอ้ยไอ้ปลาเต็มเลย ตอนนี้ขุดเสร็จก็สบายดีสบายใจครับสุดยอดเลย สวยจริงๆนะทีนี้กวางไอ้พื้นที่ก็สวยดีนะ
ค่ะหมายถึงว่าการออกแบบพื้นที่ใช่ไหมคะออกมาได้สวยดี
ทีนี้ สวยดี แต่ว่าถูกต้องด้วยที่มาขุดถูกต้องไม่ต้องไปแก่แล้ว
ค่ะ
ครับ
แล้วผู้ใหญ่เนี่ยวางแผน หลังจากที่เราขุดเสร็จแล้วเนี่ยเราวางแผนว่าจะทำยังไงกับพื้นที่ตรงนี้คะจะปลูกอะไรบ้างหรือว่าจะทำยังไง
ประการที่หนึ่งก็จะปลูกไอ้พวกนี้ต้นไม้หลายๆอย่างด้วยไอ้กล้วยอะไรออมไอ้มะพร้าวหอมอะไรหลายๆอย่างนะบอกไม่ได้แต่ว่าถึงเวลาก็ปลูกได้แหละประการที่สองก็ผมจะปล่อยปลาดุกกับปลาช่องที่บ่อมาขุดมาแล้ว
ก็หลังจากที่ฟังผู้ใหญ่ ให้แนวคิดไปแล้วนะคะ ก็สรุปได้ว่าเนี่ยตรงเนี้ยก็คือผู้ใหญ่เนี่ยอยากจะให้เป็นศูนย์เรียนรู้ก็คือ ค่อยๆค่อยๆใช้ทุนอ่ะมันต้องค่อยๆดำเนินการไปเรื่อยๆจนกว่างานจะสำเร็จสมบูรณ์นะคะมันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปอะค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมนายอิดเรชอรี เจ้าของแปลงโคกหนองนาพช หมู่ที่ 1 ตำบลบาเจาะอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลา เป็นโมเดลตัวอย่างของตำบลเลยทีเดียวก็ว่าได้เพราะว่า พื้นที่ที่เราได้ทำแปลงโคกหนองนาแปลงนี้คือเป็นพื้นที่ลุ่ม น้ำท่วม มาตลอด แล้วก็พอเราได้ทำ เป็นโคกหนองนาแบบนี้คือเราสามารถแก้ปัญหาได้ ส่วนหนึ่ง แล้วก็หลังจากนี้ช่วงหน้าแล้งเราน่าจะมีน้ำใช้เพียงพอ น้ำในหนองของเราเนี่ยน่าจะใช้เพียงพอกับสำหรับแปลงตรงนี้ แล้วก็ <coughs> ตอนนี้ก็เพิ่งเสร็จใหม่ๆกำลังปรับพื้นที่แล้วก็เริ่มทำการเพาะปลูกมา บางส่วน แล้วก็กับผมเองก็ต้องขอขอบคุณอย่างมากๆทางหน่วยงานพัฒนาชุมชน ของอำเภอของจังหวัดแล้วก็ทางกรมด้วย
ขณะนี้อำเภอบันนังสตานะคะ ได้ดำเนินการขุดและปรับแต่งพื้นที่เป็นโคกหนองนาพชแล้วจำนวน 7 แปลงในพื้นที่แปลง 1 ไร่นะคะ ซึ่งได้รับความพอใจจากเจ้าของแปลงเป็นอย่างดีนะคะ หากท่านผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจสามารถแวะเยี่ยมชมและศึกษารูปแบบโคกหนองนาพช ได้ตามพื้นที่ข้างต้นค่ะก็ในส่วนของสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนนะคะ ที่ส่งมอบโครงการดีๆ ลงสู่พื้นที่เพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์และ เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ ดิฉันนางณัฐวิกาวาบา พัฒนาการอำเภอบันนังสตาค่ะและ
ผมธนเดช สุบัณฑิต นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ